เฮ้ย เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Climax เอ็กซ์ ทู นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนี่นะ มากินเอ่อ ปันรัวนะครับปันรัวเออนั่นแหละ นั่นแหละเออภาษาไทยเขาเรียกไงตะคร้อใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะครับบ้านผมเรียกปันรัวเนี่ย เออ เดี๋ยว ก่อนอื่นผมขอไปแกะใส่จานก่อนนะครับ ไป แกะใส่จานกันก่อน นะทุกคน เอ้ยแกะยากจังเลยวะเฮ้ย ติดติด เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแกะใส่จานเสร็จแล้วนะครับผม แล้วครับตอนนี้เราก็แกะแกะอ้าวหกเลย <laughs> แกะใส่จานแกะใส่จานแล้วนะครับผมวันนี้ได้ใส่จานแล้วนะ เดี๋ยวขอแกะเพิ่มก่อนนะแม่งหกเฉยเลยโอ้จบละ แกะใส่จานเพิ่มแป๊บนึงนะครับผม โอ้จบเลยชีวิต เดี๋ยวสักสามสี่เออพอแล้วไม่ต้องหรอกแค่นี้พอเดี๋ยวกินไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมขอ นี่นะครับผม เครื่องปรุงนะฮะทุกคน ก็ก่อนอื่นก็ใส่น้ำตาลไปก่อนนะครับ แล้วแต่คนนะครับผมจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปนะครับ น้ำตาลเสร็จแล้ว ต่อด้วย นี่ครับอายิโนโมโตะ <laughs> ผงชูรสนะครับผม ใส่ไป อืม ผมไม่ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวหัวล้าน นั่นแหละต่อไปก็นี่นะครับผม น้ำปลานะครับผมใส่น้ำปลาไป ให้มีน้ำมีนวลหน่อยนะครับผมก็จะได้อร่อยอะไรเงี้ย เออก็ใส่ไปป๊อก เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยทุกคนอืมพอต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม <laughs> แล้วนี่นะครับก็ พริกป่นนะครับผม อืม โอ้ โอ้ผมไม่กล้าใส่เยอะว่ากลัวเผ็ดว่ะ อืมมันนี่พอครับ เออ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยทุกคนดูดิ ดูดิ <laughs> ดูดิ ผมก็เดี๋ยวขอคนให้เข้ากันก่อนนะครับเราไม่กินเยอะนะทุกคนเดี๋ยว ยังไงอ่ะเดี๋ยวกินไม่หมดอ่ะ ท้องเสียมาก็นั่นแหละครับคนเดียวเฟี้ยวๆ ขอคนให้เข้ากันก่อนนะกัน นะทุกคน อือหือ ก็ดูดิหู เราไม่กินเยอะครับทุกคน เดี๋ยวท้องเสียมาลำบากเรา อืม เดี๋ยวขอชิมก่อนละกัน ชิมกัน อืม อืม เผ็ด ผมไม่รู้เม็ดมันกินได้หรือเปล่านะครับแต่ผมไม่กินนะ อืม เอาไป เผ็ดปะเผ็ดเอาเรื่องแล้วทุกคน อืมใช้ได้ใช้ได้ อืม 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 สมใจอยากที่อยากกินนะครับ อืม คือผมไม่ได้อยู่ที่บ้านไงถ้าอยู่ที่บ้านเออ ได้กินนานละ อันนี้ผมมาทำงานที่ปจีนนะครับ ก็เลย ไม่ไม่ได้กินนะอ๋อ อืม ไม่น่าแกะเยอะเลย ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า <laughs> อืมก็ เผ็ดเอาเรื่องอยู่ครับ ใส่นิดเดียวเองพริกคือมันเป็นพริกที่ตำเองไง เป็นพริกที่แม่ผมตำเองไงครับทุกคนมันเลยเผ็ด อืม อืม โห สุดๆครับทุกคน ต้องตั้งกล้องเลยวะ นี่ปะ เออ นี่ครับทุกคน โห เหมือนไข่ไข่มันไข่แดงเลยอะดูดิ โฟกัสปะ ไม่ได้โฟกัสนะ แกะเยอะเลยโอ้โหกินหมดวะเนี่ย ไม่หมดก็ต้องหมดครับ อืม ไม่ได้เอาน้ำมากินด้วยทุกคน เผ็ดเอาเรื่องเลย อืม อืม ปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ดนะ อืม อืม จะหมดแล้วทุกคน เหลือนิดหน่อย อืม คำสุดท้ายแล้วครับ เผ็ดเอาเรื่อง อืม หมดแล้วครับ โอ้ เผ็ด แป๊บนะครับโคตรเผ็ดเลย โอ้จบไปเท่านี้ดีกว่าจบไปเท่านี้ดีกว่าทุกคน ไม่ไหวละ ต้องรีบมากินน้ำแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ แบบนี้ก็ขอไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่